จักเหรอ
เพลงวัยรุ่นเหรอ
เอาเนื้อเพลงอะไรได้ร้องเลยแล้วกันพี่เต้นได้ทุกเพลง
เมียพี่มีชู้
เอ้ย จะไปร้องงานแต่งก็แล้วพี่ เจ๊งเลย
จะเปล่ามองก็เอาพี่นึกออกแล้วเพลงใหม่ๆเลยนะเตรียมตัวเต้นเลยนะ ชาตรีให้ทำอะไรต้องทำนะ
ได้เลย
โอ้ โอ้ แล้วกันโอ้ ละนาน ใหม่ไหมพี่
โอ้ตั้งแต่พ่อกับแม่พี่ยังไม่เดินเฉียวกันเลย
ลอยเป็นแม่มิ่งสาวสวรรค์ สารวันในตาของ เป็นไรพี่
นิ้วทิมเนตร
<laughs> จำไม่ดีๆใกล้ไปแล้ว ช่างงามสม แท้นอนอ พลับพลึงกำลังชอบใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อก็มาคงรำวงรำวงสารวัน สารวัน สารวันรำวง รำวงรำวงสารวัน สารวันรำวง รำวงรำวงสารวันรำวงน้อยสารวันเอ้ย รำวงแล้วก็สารลำต่อสารแม่สารพ่อมารำวงกันสารวันเดียรำขึ้นรำลงลงเตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงหน่อยสารวัน เออ เตี้ยยังพี่
มันเตี้ยไหมเปล่าวะ
ยังไม่เตี้ยเลย
เงยขึ้นมาเหรอเพื่อน
สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้ายังพี่ เดินอีกเดินอีก
ไม้ไม่ค่อยดี
เดินหน้าหน่อยสารวัน เออ สารวันลอยหน้า ลอยหน้าลอยหน้าหารางวัล สารวันขอตัง ขอตังขอตังสารวัน
โอ้ย
สารวันขอตังขอตังขอตังสารวันขอตังหน่อยสารวัน เออ ได้แล้วเนี่ย เอามาแบ่งกันด้วยนะ มาแบ่งด้วยนะ เร็วๆเลยสารวัน
โอ้ครับ
รองเท้าหรือร่มก็ไม่รู้เนี่ยกู
ยังเมียโยแซ
ต่อไปครับถึงรองเท้า
ฟ้าแดงตะวันร้อน ที่เข้ายิ้มแล้วน้องแก้วมาเล่นน้ำน้ำปากแม่ห่วงนะ มาคอยคนงามวันตา บ้านเนื้อก็ได้รำวงสนุกสนุกเฮฮา นุ่มๆก็ผ่านหน้าเขามาดักหน้าทางยังคิ้วอยู่ตาเสียงดนตรีดังหนึ่งดังก้อง ดังหนึ่งดังก้องทิ้งน้องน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 ้องรีบแปรมาเล่นเล่นกลองรีบลอยมาเล่นเล่นแปร ปาที่ละแม่โคตรโคตรโดดปาที่ละแม่โคตรโคตรเสียงกลองโยดเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบอกมา เหตุไฉนน้องอายบอกมา เราไปทางทิศใต้ น้ำเนินมาละว่าเสียงยำไม่มานึกว่าน้องอายมาหา พี่แท้ก็ไปสีขาบ่แม่นน้องยา โอ้เอา แม่แต่ที่เขากา ลิ้นพันตะวันอิงหู เขาบอกให้ผัดหน้าไว้แล้วจะมารักไปหนูไปลงเสน่ห์ลิเกลงไหนไปลงเสน่ห์ลิเกลงไหนทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง ทิ้งน้องน้อง รีบแปรมาเล่นเล่นร้องรีบรอยมาเล่นเล่นแปร ปาทีละแม่โคตรโคตรโดดปาทีละแม่โคตรโคตรเสียงกลองโยนเย้าใจเหตุฉะนั้นน้องอายบอกมาเหตุฉะนั้นน้องอายบอกมา
ขอบคุณครับมีรางวัลมอบกับดาวตลกน้องเต๋าของเรานะครับ
โอ้เบิกเลย
สุดยอด
สารวันแบ่งมั่งแบ่งมั่งแบ่งมั่งสารวัน มาเลยไม่ได้ชน
อะไร พี่ยังมีภาระอันหนักอึ้ง
สารวันหลับตา
หลับตาเหรอ
หลับตาหลับตาสารวัน สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวัน สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวันหลับไปเลยนะพี่สีชนห้ามโกงนะรู้หรือเปล่า ถ้าลืมตานะพาชาตรีไปนอกบ้านเลย
เออ
หลับตาไว้หลับตาไว้
ไม่ได้กินหรอก
<laughs> บอกพี่สีชนเผลอแล้ว ยังไงวันนี้ก็ต้องไปนอกบ้านให้ได้ ไม่ทันหรอก ระวังนะ
สารวันหนีกูจะหนีกูจะหนีกูไอ้สารวัน
พี่ชนจะลืมตาทำไมเนี่ย
ลายจิมจิมลายจิมจิม
พาชาตรีไปนอกบ้านเถอะพี่
แน่
นะขอร้องเลย
จะไปก็ไปได้ก่อนแม่ตื่นนะ
2 ชั่วโมงก็พอแล้ว
เออ
ไปพี่เร็วเดี๋ยวแม่ตื่น
ชมการแสดงกันต่อ